ข้างหน้าไงร้านอยู่นู้นไง
ไม่ จอดตรงนี้แล้วให้เดินผ่านประตูไม้
ไม่ใช่ไม่ใช่ประตูไม้อันโน้น
ประตูไม้ไหนประตูไม้แล้วสติกู
นี่ร้าน
อ๋อประตูไม้อันนี้เหรอ
ใช่
ลานอ๋อนี่ไงลานจอดรถ
นี่บ้านเราอยู่ข้างในนู้น
ไหนคือประตูไม้ด้านขวาป่ะ อันนั้นประตูเหล็ก
<laughs> เออ เออใช่ประตูไม้นี่ลานจอดรถนี่ไง
ไม่เดี๋ยวก่อนแล้วของแล้วอ่ะ
นี่ประตูไม้นี่
เราไปเองเหรอ อ้าวหรือว่าถึงบ้านเราอันนี้เลยงงอ่ะ ถามเขาไหม
นี่ไงแม่ บ้านหลังอะไร ชื่อบ้านอะไร
โคซี่
ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในโซนของ บ้านพักแล้วนะครับนี่ เห็นเขาบอกว่าเป็นบ้านหลังนู้นนะนู่น
นู่นเหรอ
ใช่อ่ะเดินไป เราปล่อยกะเพราเดินได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยกะเพราเดินได้นะเขามีขาสี่ขา
เดี๋ยวมันไปโดนน้ำน่ะ
เดินนะ
โดนน้ำ
ก็แสดงว่าเขาชอบดิ
ก็เขาชอบไงเดี๋ยวตัวเปียกที่เกียจเช็ดให้
หวาย เราไม่ปล่อยเขาวิ่งอ่ะแล้วเราจะเลือกบ้านที่มีพื้นที่ทำไมอย่างนั้นนะ ฮะ ปล่อยเขาเดินวิ่งหน่อยสิ นี่ฮะเป็นต้นมะม่วงที่ทางพี่ๆเขาเก็บมาให้เรากินนะฮะ
นี่มีลูกจิ๋วด้วย
เป็นต้นนี้ เฮ้ยแม่อยากกินลูกเหลืองอ่ะ ใช่ อยากกินต้นสีเหลืองเอ้ยลูกสีเหลืองอ่ะเนี่ย
นี่บ้านของเราชื่อโคนี่นะจ๊ะ บ้านโคนี่ เขาบอกว่ากุญแจอยู่ในกล่องหน้าบ้านลูก
กล่องสีดำแน่ๆเลย
ใช่ของเรามีสระนี่มีสระส่วนตัวนะเป็นหลังเดียวที่มี แล้วอันนั้นคืออะไรอ่ะห้องเล็กๆอ่ะ
สุขา
อ๋อสุขาด้านนอกห้องน้ำด้านนอก
เดินได้นะ
โอ้ นี่มีเตาหมูกระทะกินตรงนี้แล้วก็เล่นน้ำตรงนี้พร้อม
โอ้โหแจ๋วอะแม่ไปสักกันไหม
นี่
แม่ไม่เดินไป
เสียงดัง ไปละเขาบอกว่ามีกุญแจอยู่ในนี้ เหมือนบ้านเลยอ่ะเหมือนเป็นบ้านหนึ่งหลังบ้าน
เอาแม่มันคือบ้าน
ไม่ใช่แบบว่าเป็นบ้านเราอ่ะมันคือ
ก็มันคือบ้านไงมันคือ
เข้ามาแล
โฮมสเตย์ไง้
วโอ้ย สะอาดสะอ้านอ่ะ
เป็นไงบ้าง
สะอาดสะอ้านมากอันนี้คือ โอ้ ห้องนอนใหญ่ นี่
ไหนรอด้วยรอด้วยเพราะภาพตามไม่ทันเสียงไปแล้ว
เดี๋ยวนะ เปิดแอร์ก่อน นี่คือห้องนอน นี่ไงสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำอยู่ติดตรงนี้เลย
เดินตามแม่ไป แม่ตลอดนะ
แต่ว่าต้องออกข้างนอกด้านนอกตอนนี้ออกไม่ได้ไม่ใช่วังลีนะถ้าวังลีก็ออกทางนี้ แล้วด้านนี้ก็เป็น ห้องสุขา อยู่หนใน นี่อันนี้ก็เป็น shower แฟบค่ะให้ นี่คือ บรรยากาศภายในห้องน้ำเขาก็กระทัดรัดอ๋อนั้นเบาะอันนั้นเฉยๆนะไม่ใช่เบาะนี่
อันนี้เป็นโต๊ะทำงานแม่
อ๋อมีโต๊ะทำงานโต๊ะกระจกด้านนี้พร้อม อ๋อสำรวจได้เหรอ <laughs> สำรวจ
อันนี้เป็นเตียงอะไรเนี่ย
อันนี้เตียง5 ฟุตจ้ะน่าจะเป็นห้องหนึ่งห้องนอน
นี่อันนี้ก็จะมีเตียงสองชั้น
โอ้โหสิ่งที่ชอบ
โอ้
โอ
โหมันเป็นสองชั้นยืดเหรอ้ โอ้สองชั้นอย่างยักษ์เลยอ่ะ
ขึ้นไปดูดิอุ้ย จะขิดละ ไหนอะเขาอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่ด้านนี้
แอร์อยู่ข้างบนจ้ะ โอ้โห ป้าแม่ ขึ้นไปเลย
สองชั้นในชั้นหนึ่ง ไปเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆมันเป็นที่นอนเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
โอ้โหเจ๋ว เรายืนได้ไหม
ยืนไม่ได้สูง
เฮ้ยแม่เรายืดตัวตรงๆหน่อย
จะบ้าเหรอ
เฮ้ยแม่พอดีแม่ แม่ยืนได้
แม่เป็นเด็ก
แม่ยืนได้แต่ว่าแม่คิดว่ายืนไม่ได้นี่ไง
อะไร
พอดีเลย
มาแล้ว
นี่เขามีไฟแช็กให้เราด้วย
นี่ไงมะม่วงอยู่ในนี้ปะโอ้ มะม่วงเต็มตู้เลย
นี่ไง
มะม่วงเต็มตู้เลย
ห้ามประกอบอาหารภายในบ้าน
ไหนดูดิ
ห้ามประกอบอาหารภายในบ้านห้ามเก็บของสดในตู้เย็นห้ามสูบบุหรี่ภายในบ้านฝ่าฝืนปรับ 2,000 จ้า
ต่อไป
โอ้โห
โอ้
อีกหนึ่งห้องนอน
เนี่ยที่แม่ต้องการรู้ไหมคืออะไร
ฮะ อะไร
เพดานสูง
ใช่
ใช่
เพดานสูงเรารู้สึกว่ามันไม่อึดอัด
มันโล่ง
ใช่ใช่ อ๋อนี่คือสามห้องนอนแล้วใช่ไหม
ใช่นี่มีอันนี้นะ
อันนี้คือเป็นห้อง living ใช่ไหมแม่
ถูกต้องมีโต๊ะอาหารด้วย
อาหาร
เพดานสูงดีอ่ะชอบ อ่ะ โปร่งอ่ะดูโปร่ง เพดานสูงนี่สักประมาณ4 เมตรได้นะ4 เมตร4 เมตรครึ่ง
น่าจะเกินนะ
4 เมตรครึ่งไข่ครัวเหรอ
ไม่รู้คืออะไรไง
ห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำของห้อง living
ห้องน้ำ living อ๋อ
โอเค เหมือนกัน อ๋อมันเป็นห้องอาบน้ำของห้องนี้เหรอ
อืม
ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเข้าอ๋ออันนี้ห้องน้ำรวมใช่เพราะนี่มันเป็นห้องเล็กไงมันไม่มีห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำรวมงั้นเถอะ เออจริงๆทรงนี้มันก็สวยดีนะ
ก็โอเค ฮะส่งมา
ทรงนี้ก็สวยนะ
นี่มันสุกจนร่วงแหละเพาะสุกจนร่วงอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยกินได้เพิ่งร่วงนี่เพิ่งร่วง
หอมเลยอ่ะต้นมะม่วงนี่หอมเลยโอ้ยเมื่อไหร่วังลีเราจะเสร็จอ่ะ <laughs> เนี่ยที่เขาก็พอๆบ้านเราเลยนะนี่ถ้าต้องการบาร์บีคิวหมูกระทะมา <laughs> ได้หมดเลย
อ๋อ
บาร์บีคิวเตาปิ้งย่างแล้วก็เล่นน้ำไปตรงด้านนี้
เปิดไฟด้วย
สระว่ายน้ำ
พูดดิ
นี่เตาปิ้งย่างมีถ่านให้พร้อม
มีถังอะไรพร้อมเลยเฮ้ยมีอะไรให้แม่จุดด้วยนะ
แอลกอฮอล์
มีไฟแช็กพร้อมเลย
แล้วก็สระว่ายน้ำ
แม่ก็ยี่ไม้
สระว่ายน้ำก็มีจิ้งจกพอ
จิ้งจกก็รีวิวให้ก็รีก็รีวิวจิ้งจก
เฮ้ยมันเป็นไม้แท้ป่ะเนี่ยมันแหว่งแหว่งอ่ะเฮ้ยเอาเลยเหรอ วันนี้จะรีวิวสระแล้วจ้ะพี่น้องตุ้ม
โอ้นึกว่าจะกระโดดแบบสูง
ก็มีซิงค์ล้างมือตรงนี้ด้วย
อ่ะไป
เผื่อใครย่างปลาเสร็จแล้วนี่
อ๋อเป็น
ฉะนั้นนะเราก็มีห้องน้ำข้างนอกได้
เครื่องกรองครึ่งหนึ่ง
ใช่เนี่ยอุ้ยห้องน้ำข้างนอกเผื่อมีแบบ เราเล่นน้ำเสร็จหรือว่าปวดท้องเราไม่ต้องเข้าห้องเข้าบ้าน
ใช่มันต้องมีจะแช่เนาะ
อุ้ย นี่คนรีวิวสระโอ้โหเป็นไงจ๊ะ เป็นไงจ๊ะอันนี้ไหม เอ๊ะพี่เขาบอกว่าอะไรนะห่วงยางอันจิ๋วอยู่ไหนนะ
อยู่หน้าบ้านปะ
จริงป่ะนี่คนรีวิวสระอยู่ข้างๆสระได้ อุ้ยมันไปสำรวจที่ไหนมาตัวติดแหนเหรอติดอะไรอ่ะเขียวๆเต็มเลยอ่ะ
อย่าชูอย่าจักเลย
หญ้าอะไรอ่ะ เดี๋ยว
ใช่ยายเจ้าชู
เผาเจ้าชู้เหรอ
ไปหาแม่เลยไปหาแม่เลย
นั่นน่ะตรงคอติดกังเลยตูด
ก็พอไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ย
ก่อน
ตรงคอเยอะหน่อย
มานี่อยู่นี่เขาคอย
พอเจ็บไหม
เขาไม่เจ็บหรอกเขาสนุกเขาจอย
มันแค่ติดขน
<laughs> ตลกพออ่ะ
พ่อเต็มโดดแล้วเนี่ยทรงเนี้ย
โอ๊ยมันจะเอามาติดแม่อ่ะ
เออเหมือนเขาแบบเอาตัวไปสีแม่เว้ย
<laughs> เผาร้าย
ตรงคอเยอะเลย
ใช่หรอ
ใช่ย่าราชูตอนยังไม่แก่
มาทางนี้ลูก
มันก็จะเป็นสีเขียวไงแต่ถ้าตอนแก่มันจะสีเทาๆหน่อย
พาวางนี่
ก็จะไปหาเบอร์รี่อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวแม่ดูให้มา
อ้าวน้องเผา
ตรงตูดอะเพียบเลยตรงคอตรงตูด
อือหือไปเอามาจากตรงไหนอะ
เดี๋ยวเบอร์รี่เอาออกให้ อยากเอาออกให้เผาอ่ะ
เฮ้ยแม่น้ำไม่เย็นอะแม่
ใช่มันพอ
เดี๋ยวลงน้ำกันเ
เฮ้ยแม่เฮ้ยแม่แจ๋วน้ำไม่เย็น
น้ำพอดี
ใช่
ขอหน่อย
ดี๋ยวเอาหมัดให้ออกให้เผาก่อน
เอาไอ้นี่ออกให้เขาหน่อย
ขนล่วงไปด้วยพร้อม
เบอร์รี่อยากเอาออกให้อ่ะ
พ่ออยากทำสระเมตร40
เดี๋ยว เฉย
เวลา
ไม่40คือเท่าไหร่
ๆคอย
เมตร40คือมันเลยเมตร20ไง แบบกระโดดได้ถ้าเมตร20กระโดดแล้วเดี๋ยว มันตื้นเกิน
แล้วเบอร์รี่สูงแบบ
เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกันก่อนเลยนะจ๊ะวันนี้ทุกคนนี่ สระว่ายน้ำส่วนตัวของเรามีห้องเดียวนะจ๊ะ ห้องเดียวที่มีจ้ะห้องเดียวที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัว
ไป
ไปเล่นน้ำกัน Let's go.